ต่อธนภพได้พบตัวเป็นๆมาสดๆมาหล่อมาก เมื่อคืนต่อธนภพได้ไลฟ์สดพบกับ เอฟ ซี และแฟนๆ ตอบคำถามได้เป็นกันเองและน่ารักมาก หล่อใสมากแม้ว่าหน้าตาจะสดก็ตาม
เข้าใจแล้วก็ อืม จริงๆก็จะพยายามโผล่มาเจอทุกคนบ่อยๆ เพราะว่าจริงๆคิดถึงทุกคนเหมือนกันแต่ว่าคือเราคือเราทำงานหลายแบบมากหลายอย่างเรียกเรียกว่าหลายอย่างแล้วกันเราเราเราอธิบายมากไม่ได้แต่ว่า คือเอาเป็นว่าเราจะพยายามโผล่ ไอ จี บ้าง Twitter บ้าง TikTok บ้าง หรือว่าเดี๋ยวจะมามีไลฟ์บ้าง แต่ว่าอยากให้จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนติดตามทุกเขาเรียกว่าอะไรทุกอันเลย แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยโผล่มาตามช่องทาง
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.